สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Mama's Style by ป้าอิ๊ดนะคะ วันนี้นะคะป้าอิ๊ดจะมาแนะนำ นู่นค่ะ อยู่ข้างหลังป้าน่ะ ลูกใหญ่ๆนะคะ <laughs> แต่ป้าก็ไม่ได้สาธิตนะคะ เพียงแต่ว่าป้าจะให้ดูว่าลูกนี้ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ เอ่อ ถ้าใครสนใจนะก็เข้าไปที่ห้างนะคะ แผนกกีฬาเหมือนกันนะคะ เอ่อ แล้วก็ถามเขานะคะ ให้เขาแนะนำนะคะ คือป้าเนี่ยคงไม่กล้าแนะนำหรอก เพราะว่าตัวป้าเองก็ไม่ได้เก่งอะเนาะ แต่ว่าป้าจะแนะนำแค่ตัวอุปกรณ์นะคะว่า เออ ตัวนี้น่าสนใจ น่าทำอะไรได้มั่งอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้นะคะ หรือว่าใครที่เข้าไปในห้าง อ่า ในร้านขาย อุปกรณ์พวกนี้นะคะ อยากจะได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือดูของป้าไปแล้วก็ ไปดูที่ร้านน่ะนะคะ ว่ามันมีไหมอะไรอย่างงี้นะคะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ ทีนี้ป้าก็จะแนะนำนะคะว่าลูกบอลนี้นะคะ ลูกบอลนี้ไม่ทำอะไรเอ่ย ลูกบอลนี้ดีค่ะ ดีก็คือบริหาร เอ่อ ส่วนเอวนะคะ <laughs> ตอนนี้ป้านั่งอยู่นะคะ นั่งอยู่ที่ลูกบอลนะคะ <laughs> มันลื่น ก็คือ อ่า มันก็บริหารร่างกายได้นะคะ ตัวนี้เนาะ แต่ว่าก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำนะคะ คือการนั่งอะต้องมีคนแนะนำนะคะ คือนั่งนั่งเนี่ย เพราะว่ามันเป็นลูกกลมๆเนาะ มันก็ไม่มี อ่า ฐานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็กลิ้งไปกลิ้งมาก็จะไหลได้ใช่ไหมคะเนี่ย <laughs> อ่า ลูกนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรกี่กิโลนะคะ แต่ว่าป้านี่แปดสิบกว่าเนี่ย ไม่แตกค่ะ ไม่แตก ป้านั่งได้เลยอ่ะ อืม แล้วว่าบริหารส่วนเอว ส่วน อ่า ส่วนเอวก็เหมือนแบบว่านอนหงายอะไรนี้นะคะ ก็คือใครปวดหลังปวดเอวนี่โอ้โหใช้ดีเลยค่ะ ตัวนี้เนาะ อืม เข้าท่าเลยนะคะ เออ ป้าก็เคยทำอยู่แต่ว่าไม่กล้าโชว์หรอก <laughs> แล้วก็บริหารส่วนขาได้ด้วยค่ะ ดีเหมือนกัน แต่อาจจะใหญ่ไปหน่อยนึงเนาะ เออ มันอาจจะใหญ่ไปหน่อยนึงนะคะ อึ๊บสู้นี่นะคะ มีจริงนี่ไง เห็นไหมคะนี่ นี่ไง ป้าเล่นจริงจริง เห็นไหมคะ ลูกใหญ่ไหมคะ ลูกใหญ่นะคะนี่ โอ้โห ลูกใหญ่นะคะ แต่ว่ามันกินเนื้อที่ค่ะ มันใหญ่ค่ะ มันใหญ่ ออกกำลังกายดีเลยค่ะ ออกกำลังกายดี ออกกำลังกายดี ออกส่วน อ่า ส่วนเอว ส่วนขานะคะ ได้หมดนะคะ ได้หมดทุกส่วนนะคะ อู้ โอเคนะคะ ลูกนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ก็จะไปที่ห้างที่ร้านนะคะ ก็ลองไปถามดูนะคะ ก็คือไปหาซื้อดูได้อาจจะมีหลายสีอยู่นะคะ ป้าก็ไม่แน่ใจเนาะ ตรงนี้นะคะ อาจจะมีหลายสีอยู่เนี่ย ป้าก็ชอบอยู่นะ <laughs> เอ่อ ก็ไปในบ้านได้ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะกินเนื้อที่เนาะ อาจจะกินเนื้อที่เหมือนลูกบอลนะคะ แต่ว่ากินเนื้อที่ก็ ใครมีพื้นที่กว้างก็โอเคนะนะคะ ก็เอาวางได้สบาย เล่นได้ดีค่ะ ตรงนี้ก็เล่นได้ดีเหมือนกัน ก็ยกเล่นหรือไม่ก็ บริหารส่วนเอวช่วงนี้นะคะ นอนหงายลงไปนะคะ โอ้คนที่ปวดเมื่อยเอวนะคะ โอ้โหเข้าท่าดีอยู่ค่ะ ป้าเคยทำแล้ว โอ้นอนสบายมากเลย <laughs> สบายค่ะสบาย ถ้าไปดูนะคะ เข้าไปดูในห้างนะคะ ถ้าห้างที่ขายอุปกรณ์กีฬานะคะ อย่าไปที่ห้างขายวัสดุก่อสร้างนะคะ <laughs> มันไม่ใช่นะคะ <laughs> เนี่ยลองไปหาดูนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ากี่ตังค์เนาะ อาจจะร้อยกว่า ร้อยหลักร้อยหรือว่าหลักพันป้าก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าทนทานค่ะ ทนทานเนาะ มีอยู่สองลูกนะคะที่นี่ เอ่อ แล้วก็ มีอีกนะคะ มีอีก อันนี้ก็คือ ยกน้ำหนักใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็คือตัวยกน้ำหนักใช่ไหมคะ ก็เหมือนที่เราเห็นกีฬาที่เขาออกกำลังกายเนาะ ที่เขาแข่งกีฬาใช่ไหมคะ ยกน้ำหนักใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็คือ อันนี้สิบกิโลนะคะ นี่ค่ะ สิบกิโลนะคะ สิบกิโล อันนี้ก็ยกบริหารแขนนะคะ ส่วนแขนส่วนอะไรนี่นะคะ นะคะ นี่ค่ะ อืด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  <laughs> อันนี้สิบโลค่ะ สิบโลนี่คือป้าทำบ่อยป้าชินแล้วนะคะ ป้าทำบ่อยป้าชินแล้ว สิบโลไม่ไม่มีปัญหาสำหรับป้า <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าจะพาไปดูอันนี้อีกที เอ่อ อันนี้ก็คือแบบมันก็มีหลายละหลายอ่าหลายน้ำหนักน้ำหนักหลาย เอ่อมีน้ำหนักหลาย หลายตัวนะคะ ก็คืออะไรดีอ่ะพูดผิดแล้ว มีหลายระดับนะคะ ก็ตั้งแต่ห้าโลสิบโลสิบห้าโลนะคะ ไล่ไล่ไล่ตามระดับขั้นลงไปนะคะ นี่นะคะ เอ่อก็แล้วแต่ใครที่มีแรงที่จะยกไหวนะคะ ยกไม่ไหวก็อย่าไปยกนะคะ อันตรายเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะว่าจะพามาดูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อีตัวนี้คืออะไรเอ่ย นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือ เหล็กยกน้ำหนักอะนะคะ มันไม่ใช่ดัมเบลแล้วนะคะ ตัวนี้เนาะ พอใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้ก็ไม่ใช่ดัมเบลนะคะ เนี่ย หนักมากค่ะ หนักมาก หนักมาก ป้ายกไม่ได้ค่ะ สองมือก็ยกไม่ขึ้นเลย เนี่ยสำหรับพวกที่เพาะกล้ามนะคะ กล้ามใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้ก็ก็คือเล่นหนักๆก็เห็นผลเร็วเหมือนกันนะคะ เออแต่ว่าไม่ใช่ป้า <laughs> ป้าไม่กล้า <laughs> น่ากลัว หนักมากค่ะ มีตั้งแต่ระดับสามสิบโลขึ้นไปนะคะ อืม นี่ก็ มีตัวนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าตัวอะไรคะ กระโดดเชือกค่ะ กระโดดเชือกอืมมีกระโดดเชือกด้วยนะคะ อุปกรณ์สำหรับเล่นของหนักนะคะ อุปกรณ์เล่นเล่นของหนัก เอ่อมีสายลงสายรัดมีอะไรทุกอย่างนะคะ นี่นะคะ อืม นี่นะคะ ก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็คือ อุปกรณ์ออกกำลังกายอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างหลากหลายหลายๆอย่างเข้าไปนะคะ เป็นไงคะ โอเคไหมคะ โอเคหรือเปล่า โฮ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  เป็นไงคะ พอไหวไหม <laughs> เนี่ยนั่งได้ค่ะ นั่งได้ อาจจะมีหลายคนถามว่าป้าโอเคหรือยังหุ่นเหิน แต่สำหรับป้าก็คือก็โอเคนะคะ ช่วงนี้เนาะก็ไม่ได้ป้าป้าไม่ได้ลดน้ำหนักแบบ อ่าแบบ ให้ผอมเนาะก็คือเอาแค่ว่าสุขภาพป้าดีนะคะ ก็ตอนนี้ป้าก็กระฉับกระเฉงนะคะ ก็ลู่วิ่งนี้ตอนนี้ป้าก็วิ่งได้แล้วนะ ไม่ต้องเดินแล้ว ไม่ต้องเดินเร็วก็คือวิ่งได้แล้ว แต่ว่าเวลาก็อาจจะไม่ให้ไม่ให้ไม่นานเกินไป เพราะว่าพอวิ่งมากๆก็เหนื่อยหอบเหมือนกันนะคะ ประมาณสักห้านาทีก็โอเค <laughs> สำหรับป้าแล้วนะคะ เออก็ คือ อะไรล่ะ ความเปลี่ยนเปลี่ยนไปอะนะคะ เปลี่ยนแปลงในร่างกายในเอ่อ ในตัวเราอะนะคะ ร่างกายจิตใจนะคะ ดีขึ้น แล้วก็ตัวร่างกายก็คือกระฉับกระเฉงขึ้นนะคะ ก็เดินขึ้นลงที่ยิมนี่ก็ก็ดีค่ะ เพราะว่าเป็นเนินขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็จะเดินทุกวัน อ่า แล้วก็การขึ้นออกกำลังกายในเครื่องออกกำลังกายในนี้ก็โอเคนะคะ ก็แบบว่าน้ำหนักก็อยู่ระดับแค่สิบกิโลพอ เพราะว่าป้าจะไม่ให้มากกว่านั้นนะคะ ก็โอเคสำหรับป้าเนาะ เอ่อ อันนี้ก็คือให้ให้ชมก่อนนะคะว่า เอ่อ อุปกรณ์ที่ออกกำลังกายมันก็มีเยอะเนาะ ไม่ได้มีไม่ได้มีแค่สองสามอย่างนะคะ อะไรที่มีในบ้านบางทีนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเราก็ออกได้นะคะ เออไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อทุกอย่างอย่างที่ป้าแนะนำโอ้ต้องซื้อเหมือนที่ป้าอีโชว์อะไร <laughs> ไม่ต้องนะคะ อะไรที่มีนะคะทำได้หมดแม้แต่ยืนเฉยๆนะคะ ว่างแค่ยืนแค่มีเวลาสลัดสลัดแขนนะคะ สลัดแขนสลัดขานี่ก็โอเคแล้วนะคะสำหรับอายุอายุรุ่นป้าเนี่ยนะคะห้าสิบอัพขึ้นไปเนี่ยดีเลยนะคะ เพื่อว่าอย่าอยู่กับที่นะคะ อย่าอยู่กับที่อย่าให้เส้นมันยึดนะเพราะว่าพออยู่กับที่แล้วเส้นมันจะยึดนะคะ ยึดแล้วทีนี้ก็ไขมันพอกพูนมั่ง โอ้โห หินปูนเกาะสารพัดเลยนะคะ ขอบอก <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะคะ เพราะว่าร่างกายเราเราต้องไอ้นั่นเอาไว้นะคะ เพราะทุกอย่างมันจะต้องมี เอ่อ ทุกอย่างต้องดูแลนะคะ ว่าเราจะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> ก็จะดีขึ้นนะ มีแขกมาแล้ว <laughs> โอเคนะคะ ป้าก็จะจบแค่นี้ก่อนเนาะ เออเอาไว้กัน เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็จะโชว์แค่นี้ก่อนเนาะ เอาง่ายๆเนาะ เออว่า เป็นยังไงของอุปกรณ์มีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็โชว์แค่นี้ก่อนให้ได้เห็นกันนะคะ แต่เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนนะคะ สู้ต่อไปนะคะ อย่าท้อนะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คิดถึงทุกคนละค่ะนะคะ เมืองนอกเมืองนาทุกที่นะคะ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ โอเคนะคะ คิดถึงทุกคนนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย